สวัสดีครับผม ขณะนี้วันที่ 6 มกราคม 2025 เวลา 12 นาฬิกาครับหรือเที่ยงตรงครับแอดมินสร้างคลิปนี้ขึ้นมานะครับผมก็เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องกัน จาก ฤดูจากแมตช์ที่แล้วจากจะว่าฤดูกาลที่แล้วจากปีที่แล้วนะมากันมานะฮะ <laughs> โปรแกรม 5 นัดล่าสุดของทีมที่ลุ้นแชมป์หรือทีมที่คาดว่าน่าจะเข้าเป็น The Winner ในฤดูกาล 2024 ถึง 25 นะครับ แอดมินเอามา 3 ทีมนะครับที่เป็นหัวตารางนะฮะที่กลุ่มหัวตารางนะฮะ top three เอา top three นะครับ ก็แข่งไปแข่งมาหลุด top three ไป 1 ทีมนะฮะ แล้วก็จะมีอีก 1 ทีมนะครับที่เฉิดฉายขึ้นมานะครับ Nottingham Forest ครับเฉิดฉายขึ้นมาแทนเชลซีแต่ว่าแอดมินจะคงเชลซีไปก่อนดูนัดสุดท้าย แล้วก็รอดูว่า Nottingham Forest เนี่ย จะให้ลิเวอร์พูลแก้งานได้หรือไม่นะครับเรามาดูลิเวอร์พูลก่อนนะครับผม 4 นัดแรกที่ผ่านมาตั้งแต่ ปีที่แล้วนะครับวันที่ 22 เดือนธันวาคม 2024 ที่ผ่านมาเนี่ย ลิเวอร์พูลสุดปังเลยครับ ถล่มสเปอร์ คาท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมเลยนะครับ6-3นะครับเปิดมาก็สุดปังเลย แล้วมาเปิดแอนฟิลด์เอาชนะจิ้งจอกสยามได้ไม่ยากนะครับ3-1นะครับเลสเตอร์มีจังหวะยิงแค่จังหวะเดียวนะครับที่ได้ประตูนอกนั้นก็ลิเวอร์พูลพับสนามเลยนะครับ แล้วก็ ไปที่ลอนดอนสเตเดียม เอาชนะเวสต์แฮมไปได้5-0นะครับนี่คือลิเวอร์พูลนะครับ ก็ถือว่าสุดปังครับใน3นัดแรกเก็บได้หมดเลย9แต้มนะครับ แล้วมาเมื่อคืนนี้ครับโอ้โหช็อตไปดื้อๆเลยครับ เปิดบ้านเสมอกับ ศึกแดงเดือดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป2-2นะครับเกือบแพ้ว่างั้นเกือบแพ้ ก็ น้องเทนอาโนแล้วก็โคนาเต้น้องมันน่าจะยังไม่ฟิตพอแล้วก็เทนอาโนฟอร์มหลุดจริงๆครับฟอร์มหลุดเล่นไม่ละเอียด แล้วก็ไม่ตามบอลส่งผลให้เสียประตูที่1นะฮะประตูแรกนะเทนไม่ตามนะครับแอดมินมองอย่างนั้นนะครับ ส่วนประตูที่2นะครับเทนก็ไม่ละเอียดนะครับปล่อยบอลผ่านไปที่หน้าประตูแบบง่ายเกินไป แล้วก็ให้โคนาเต้เจองานหนักเกินไปโคนาเต้มันยังไม่ฟิตมันเพิ่งหายเจ็บมา ปล่อยบอลหลุดไปทางโคนาเต้แล้วก็ ทำให้ ทางอามัดเดียโลโลนะครับ แปรฉีกหนีมืออาริซงไปอาริซงมองไม่เห็นลูกที่2ทำให้เสมอกันไป2-2แบ่งกันไปทีละ1คะแนนจึงทำให้ลิเวอร์พูลนะครับ4นัดแรกนี่เก็บได้10 แต้มนะครับจากทั้งหมด12แต้มก็ถือว่าในภาพรวมเนี่ยสุดปังนะครับทางแอดมินเนี่ยถือว่าสุดปัง ก็ยังเหลืออีก1นัดนะครับเหลืออีก1นัดนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยจะไปเยือนที่ซิตี้กราวด์นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ จะต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะดูว่าลิเวอร์พูลจะแก้งานได้หรือไม่นะครับโดยนัดแรกในลิเวอร์พูลเนี่ย โดนเฉือนเอาชนะลูกคมที่แอนฟิลด์เลยครับ1-0ให้กับฟอเรสต์ก็ยังเป็นสถิติที่ตั้งแต่อาร์เนอร์สล็อตเข้ามาทำทีมก็แพ้งั้นนอตติงแฮมฟอเรสต์ในแมตช์นั้นละแมตช์เดียวดูว่านัดที่ 5 ของลิเวอร์พูลเนี่ยจะแก้ไขได้หรือไม่นะครับกับ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผม ต่อไปนะครับไปดูเชลซีนะครับเชลซีเนี่ยโอ้หลุดวงโคจรนิดๆออกไปเลยใน 3 ลำดับแรกนะครับเอา 3 ลำดับแรกนะปล่อยให้ฟอเรสต์แซงขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 แล้วก็ เชลซีหลุดลงไปที่ 4 ด้วยผลงาน 4 นัดนี่ไม่ดีเลยนะครับ นัดแรกนะครับเสมอกับเอเวอร์ตันที่กูดิสันปาร์คไป0-0นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับเป็นการลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวนะว่าอย่างนั้น แต่สุดท้ายก็คือเด็กยังวัยหนุ่มอยู่นะยังยืนระยะอาจจะ ไม่ปังอะไรประมาณนี้ฮะช่วงท้ายๆก็จะโดนอะไรประมาณนี้โดยนัดที่2เนี่ย ก็เปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์แพ้กับฟูลแลมไปเฉยเลยครับ1-2งงมากเลยครับอุตส่าห์นำไปก่อนนะครับ และยังไม่พอนะครับไปเยือนพอร์ตแมนโรดที่พอร์ตแมนโรดนะครับเยือนอิปสวิชที่พอร์ตแมนโรดยังโดนอิปสวิชขย้ำมีอีก2-0นะครับ และนัดสุดท้ายเมื่อคืนเนี้ย ก็ เปิดบ้านไปเยือนนะครับคริสตัลพาเลซเปิดบ้านนะเสมอกับเชลซีอีก1-1จึงทำให้4นัดเนี่ยเชลซีเนี่ยไม่เข้าเป้าเลยครับ จาก12คะแนนเนี่ยเก็บได้แค่2แต้มเนี่ยทำให้หลุดวงโคจรให้นอตติงแฮมฟอเรสต์พุ่งขึ้นมาเป็นที่3แทนเลยนะครับผม ก็ยังเหลืออีก1นัดนะครับใน5นัดที่เราโฟกัสกันกับบอร์นมัธนะครับมาดูว่าเชลซียังมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปลำดับที่3นะครับหาก ลิเวอร์พูลแก้มือกับฟอเรสต์ได้สำเร็จในนัดที่21นะครับวันที่15โน้นนะครับ ไปดูอาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลนี่ก็ ถือว่าเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์เต็มตัวแล้วแหละทีเนี้ยมาถึงเวลานี้นะครับก็ทำผลงาน4นัดล่าสุดได้ดีมากๆเลยครับ นัดแรกนะครับ ถล่มคริสตัลพาเลซไป5-1เฉยเลยครับสุดๆเลยครับออกไปเยือนด้วยนะนั่น นัดที่2ก็เฉือน มาขาวอิสวิตไป1-0แบบแนบเนียนเลยแม่สุดยอดนะครับ นัดที่3นะครับเอาชนะเบนฟอร์ดนะครับทีมของโทมัสแฟรงค์ไปได้1-3นะสุดๆเลยครับเนี่ย3นัดแรกก็เก็บไปได้9แต้มพอมานัดเมื่อคืนนี้ครับนัดเมื่อคืนนี้ไปเสมอไบรตันมาครับเสมอไบรตันมา1-1แล้วก็ทำให้4นัดล่าสุดเนี่ยทำเขาเรียกว่าอะไรทำผลงานเท่ากับลิเวอร์พูลนะครับ10แต้มนะครับจากทั้งหมด4นัด ก็ยังเหลืออีก1นัดครับ ก็ยังเหลืออีก1นัดเดี๋ยวเรามารับชมกันว่าทาง อาร์เซนอลเนี่ยจะผ่านทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้หรือไม่ซึ่งท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ย ยังเป็นทีมที่ไม่เต็มร้อยนะครับเนื่องจากอาทิตย์นี้ก็ นักเตะป่วยนะครับ นักเตะป่วยเยอะเลยครับช่วงนี้ อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยก็โซบอสไลก็ยังป่วยอยู่นะครับไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองนะครับ แล้วไปเยือน แล้วสเปอร์นะฮะจะมาเยือนอาร์เซนอลเนี่ยในวันที่16นะฮะในวันที่16เนี่ย ก็ขอให้นักเตะทางสเปอร์เนี่ยเต็มรูปแบบมานะครับเต็มรูปแบบมานะครับแต่สเปอร์เนี่ยจะมีคั่นกลางด้วยคาราบาวคัพอยู่นะครับกับลิเวอร์พูล แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับ ใช่ไหม เป็นเช่นนั้นนะเป็นเช่นนั้นนะครับก็ เดี๋ยวเราไปชมกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราโฟกัสแค่5นัดอยู่นะตอนนี้นะครับจะนัดที่5นะครับนัดที่5จะระเบิดแข้งขึ้นนะ วันที่15มกราคมนะครับระหว่างตี 2ถึงตี 3นะครับ3คู่นี้ฮะ3คู่นี้ถึงวันที่16ด้วยซ้ำไปถึงวันที่16นะครับ ก็คือลิเวอร์พูลเนี่ย กับเชลซีเนี่ยจะเตะก่อน อาร์เซนอลนะครับอาร์เซนอลเนี่ยจะรู้ผลแล้วแหละทีนี้ว่าวางแผนแล้วว่าจะยังไงอะไรประมาณนี้ อาร์เซนอลเนี่ยก็จะเตะมาอีกจะเตะอีกวันที่16นะครับเตะช้ากว่าเขาวันหนึ่งอะไรประมาณนี้ดังนั้นก็จะเห็นตารางคะแนนตัวเองละอะไรประมาณนี้ เนี่ยติดตามรับชมนะครับอีก1แมตช์นะครับถ้าสมมุติว่าเชลซีเนี่ยยังเก็บแต้มได้แค่แต้มเดียวหรือว่าเก็บไม่ได้เลยเนี่ยแอดมินก็จะเอา Nottingham Forest ขึ้นมาแทนนะครับถ้าหากว่ายังเป็นเช่นนี้อยู่แต่แอดมินเชื่อว่า เชลซีแล้วก็แมนซิตี้จะเข้ามาเหมือนเดิมนะ <laughs> ก็คือไปดูตารางคะแนนและตารางคะแนน ในสไลด์ที่2ครับว่า ทั้งหมดเนี่ยทั้ง3ทีมแล้วก็จะมีทีมไหนเนี่ยสอดแทรกเข้ามา ได้ไหมนะเอาไปดูครับตามมาครับไปดูคะแนนกัน ตารางคะแนนนะครับอัปเดตถึงณขณะนี้เลยครับมีวันที่6นะครับ6มกราคม 12 นาฬิกานิดๆหนึ่งนะครับผมฟอเรสต์เนี่ยนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยยังรอผลคืนนี้นะครับกับวูฟแฮมตันนะครับ หากฟอเรสต์ชนะเนี่ยก็จะเป็น40แต้มนะครับก็จะมี40แต้มก็ยังอยู่ลำดับเดิมละลำดับที่3นะครับ แต่ถ้าหากแพ้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะหากแพ้ยังอยู่ที่เดิมนะครับแต่จะต่างกันที่ประตูได้เสียนะครับอ่ะ เรามาดูเลยครับ ทีมหัวตารางแล้วก็ภาพรวมเป็นเช่นไรบ้างนะครับลิเวอร์พูล หลังจากเก็บแต้ม จากแมนเชสเตอร์ได้แค่แต้มเดียวในศึกแดงเดือดเมื่อคืนนี้ก็มีอยู่46แต้มนะครับ ทิ้งอาร์เซนอลอยู่6แต้มนะครับที่แข่งน้อยกว่าที่แข่งมากกว่า1นัดนะครับขออภัยแข่งมากกว่า1นัดก็คือแข่ง20 10นัดนะครับของอาร์เซนอลมีอยู่40แต้มนะครับ อันดับ3เนี่ยนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับหากชนะ วูฟแฮมตันในคืนนี้ได้ก็จะเป็น 40 แต้มนะครับ ก็จะทิ้งเชลซีไป 4 แต้มนะครับ แต่ถ้าหากว่าเก็บแต้มไม่ได้ หรือว่าเก็บได้แต้มเดียว ก็จะเป็นแค่ 38 แต้ม ก็ยังอยู่ในเส้นทาง 3 อันดับแรกของเชลซีอยู่เพราะว่าเชลซีเนี่ยยังแต้มไม่ขาดอยู่อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าหากว่า ชนะได้เนี่ยแอดมินก็จะเอาฟอเรสเนี่ยขึ้นไปแทนเชลซีนะครับ เพราะว่าเชลซีมีอยู่ 36 แต้ม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดูที่นิวคาสเซิลด้วยนะครับนิวคาสเซิลแล้วก็แมนซีนะครับในแมตช์ที่ 10 ในแมตช์ที่ 21 นะครับในวันที่ 15 16 นะครับว่าจะมีผลสกอร์เก็บ 3 แต้มได้หรือไม่ถ้าเก็บ 3 แต้มได้ก็จะจี้ลำดับที่1ถึง3ได้นะครับผมโอ้ถือว่ามันติ๋งเลยครับมันหยดติ๋งเลยครับในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ ทั้งหมดนี้จะสรุปอีกทีหนึ่งหลังจาก คิกออฟเสร็จในวันที่ 15 16 นะครับ วันที่ 15 16 17 เนี่ยจะเป็นการแข่งขันในนัดที่ 21 ของฤดูกาลนะครับ วันที่ 18นี่ก็จะต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ แทบเหมือนคล้ายๆกับ Boxing Day นะครับเตะต่อเนื่องกันไปเลยครับ เนื่องจากว่าอาทิตย์นี้สิ้นสุดอาทิตย์นี้เนี่ยปลายอาทิตย์นี้เนี่ย มันจะเป็นแมตช์ฟุตบอล FA Cup นะครับ ก็ต้องหลีกทางให้ทาง FA Cup นะครับ ซึ่งทุกทีมก็จะเข้าไปฟาดแข่งกันนะครับ ก็มีคู่สุดๆก็คืออาร์เซนอลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ อาร์เซนอล จะเปิด อิมิเรตสเตเดียมนะครับต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงนะปีศาจแดงขอให้ฟอร์มดีเหมือนเมื่อคืนนะครับ ฟอร์มดีจริงๆครับเมื่อคืนนี้ โดยเฉพาะทางด้านบรูโน่นะครับบรูโน่แล้ว ก็ทางด้านอามัดเดียโลนะครับโอ้โหสุดปังเลยครับทั้งสองกาบนะเล่นงานทางอูฟานไดทำงานหนักมากเมื่อคืนนี้ว่าโคเนเต้น้องมันก็ยังไม่ฟิต โคเนเต้น้องมันยังไม่ฟิตแล้วก็กราเฟนแบกเนี่ยก็เหมือนจะหลุดฟอร์มไปนะ เพราะว่ายังไม่สามารถเป็นตัวกวาดให้กับกองหลังได้ดีเท่าที่ควรจะเป็นอะไรประมาณนี้ แต่ก็มีจังหวะวูบวาบวูบวาบอยู่อะไรประมาณนี้ก็ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันในอนาคตก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรอันดับจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับนะ รอดูแล้วรอรับชมไปด้วยกันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สั้นๆ ประมาณนี้โอ้ไม่สั้นหรอกยาวอยู่ 10 กว่านาทีนะ สังเกตดูแอดมินนั่งจิบน้ำไปด้วย นั่งตะกุกตะกะไปด้วยเนี่ยก็ถือว่านานละ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ